ต้องเปิดเผยความจริงนะคะว่าไม่ใช่เป็นคนที่เก่งเรื่อง pain คงมาเล่าประสบการณ์เล่า สิ่งที่ได้ทำมาในช่วงประมาณ เ, เกือบห้าปีนะคะเกือบห้าปีที่อาจารย์อรพันธ์เกษียณไปนะคะก็คิดว่ามามามาเล่าให้ฟังว่าเวลาเราเป็นจิตเวชเนี่ยที่ไป approach หรือไปช่วยอาจารย์พงษ์ภรดีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นและจะเป็นเคสประเภทไหนยังไงนะคะไอ้เคสใหม่ๆเอี่ยมๆนะนะคะอาจารย์อาจารย์พงษ์ภรดีมักจะไม่ค่อยส่งมานะคะบอกเลยว่าคนที่ส่งส่วนมากคนไข้ที่ส่งมาเนี่ยมักจะแบบเหี่ยวแห้งหัวโตทั้งนั้นนะคะยาจิตเวชเอ่ย antidepressant เอ่ยที่เขาบอกว่าอุ้ยต้องใช้ยาจิตเวชใช้เออะไรนะ เอส เอ็น อาร์ ไอ เอส เอส อาร์ ไอ อุ้ยตายมัน ได้ผลนะนะคะบอกเลยว่าจิตเวชไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะหมออื่นเขาใช้มาหมดแล้ว นะคะงั้นจะแทบจะไม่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 เหลืออะไรให้เราใช้เลยนะคะเรื่องยาก็คงเป็นเรื่องของเทคนิคเฉพาะตัวของเรานะคะที่ ไม่มีใครทำได้นะคะนอกจากจิตเวช <laughs> นะคะ แต่ก่อนอื่นในเคสต่างๆที่ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเคสต่างๆที่จะมาหาเราเนี่ย เวลาเรา approach คนไข้ทุกคนนะคะของจิตศรีราชคงทราบว่าเป็นเรื่องของโรงพยาบาลกายนะคะจะไม่เหมือนโรงพยาบาลจิตเวชทั่วไปงั้นเคสที่มาเนี่ยส่วนมากเป็นเคสกายค่อนข้างเยอะนะคะที่ consult จิตเวชงั้นพอพอเป็นเคสกายขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราต้องมองเนี่ยเราก็คือต้องมองหลายๆอย่างหลายๆมุมนะคะ ต้องเริ่มก่อนว่า pain เนี่ยเป็นอาการที่จะทำให้คนไข้มาหาหมอนะคะแต่ว่าจะไม่ค่อยมาจิตเวชจิตเวชนี่เป็นโอกาสสุดท้ายเลยนะคะที่คนไข้เขาจะมาแล้วก็ทุกครั้งที่มาหาจิตเวชแล้วก็ถ้าคุณหมอกายนะคะอย่างอาจารย์พงษ์ภรดีไม่ได้พูดให้ดีซะหน่อยนะคะจะไม่เห็นความร่วมมือเลยเกิดขึ้นนะคะจะพูดถามคำตอบคำจะพูดบ้างไม่พูดบ้างหรืออะไรต่างๆพวกนั้นหรือมาครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยนี่คือปกติที่เราจะเจอนะคะ ในเวลาเราดูคนไข้ pain นะคะ เรื่องของ diagnosis เนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะอาจารย์พงษ์ปรี diag มาเรียบร้อยนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่อาจารย์อยากให้เราช่วยดูก็คือเรื่องของ psychogenic pain นะคะมีหลายอ่าหลายอย่างมากเลยว่าเอ๊ะอาจารย์รักษามาอาจารย์บอกเอ๊ะ lesion มันไม่ใช่ทำไม symptom มันเยอะมันเป็นอะไรหรือเปล่ามันเอ่อ จะเรียกร้องไหมจะ compen เอจะต้องการ เอ่อ compensate หรือเปล่าหรือเป็น psychogenic หรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่านะคะก็เป็นหน้าที่เราที่เราต้องหา นะคะก็ก็ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆหาไปตามสไตล์ของจิตเวชนะคะงั้นมี organic pain นะคะก็เป็น acute กับ chronic และเราที่ทราบอยู่แล้วว่าถ้า organic pain ถ้าเราไม่รักษาก็กลายเป็น chronic และ chronic ก็จะกลายเป็นเรื่องของ psychosocial problem ตามมานะคะส่วนในเรื่องของ psychogenic pain คือ pain ทางจิตเวชเองก็มีทั้ง acute และมีทั้ง chronic นะคะคุณหมอเอ่อต้องบอกนิดนึงว่าวันนี้เป็นการทวนนะคะใครเป็นเด่นหนึ่งก็ไม่เป็นไรผ่านหูไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปทวน diagnosis กัน criteria กันทีหลังนะคะ acute ที่น่านึกถึงก็คือ conversion นะคะเพราะส่วนมาก conversion จะเป็น acute มานะคะจะไม่ค่อย chronic มาส่วน chronic จะเป็นอะไรบ้างนะคะ chronic ถ้าเป็น psychogenic เลยจริงๆนะคะของจิตเวชก็มักจะเป็นเรื่องของ pain disorder นะคะก็เป็นพวก psychogenic pain หรือ pain อะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องของ pain ที่มาจากจิตใจอีกกลุ่มหนึ่งที่จะเจอคือพวก somatize นะคะก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม hypochondriasis hypochondriasis จะ diagnosis ง่ายใช่ไหมคะใครได้หนึ่งลองลองดูนะคะนะ hypochondriasis ก็คิดว่าเป็นเรื่องของโรคที่ร้ายแรงก็ไม่เป็นไรนะคะอุ้ยโทษผิดเอ๊ะเฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยอ๋อโทษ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 เทคนิค color มากไปหน่อยเดี๋ยวนะคะโทษเฮ้ยอยู่ไหนวะอ่า page up home อ่าโทษนะคะเอาล่ะส่วนใหญ่ที่จะมาหาเราจริงๆนะคะบอกเลยว่าถ้าเป็น pure psychogenic ไม่เยอะนะคะส่วนใหญ่ที่จะมาหาเราเนี่ยมันจะเป็น psychiatric disorder with pain มากกว่าคือกลุ่มกลุ่มพวกนี้ค่ะนะคะกลุ่ม major depression นะคะจะมา complain ด้วย pain เรื่องปวดหัวปวดตัวปวด multiple ในปวดเนื้อปวดตัวไม่มีแรงเพลียต่างๆพวกนี้เป็น major depression หรืออีกกลุ่มหนึ่งที่จะเป็นกลุ่มใหญ่คือกลุ่มของ psychosomatic นะคะ psychosomatic นี้เป็น term ของ ไอ ซี ดี นะคะต้องเรียนนิดหนึ่งเทอมของ ไอ ซี ดี นะคะแต่ถ้าเป็นเทอมของ ดี เอส เอ็ม ก็ psychological factor affecting medical condition ใช่ไหมคะ psychosis ก็มาได้นะคะหรือ anxiety ก็มาได้อันนี้เราก็ต้องมองมองดูด้วยอีกพวกหนึ่งนะคะคือพวกที่หน่วย pain ก็มักจะปรึกษาเราก็คือพวก fake pain คือ pain ที่ pretend หรือ present ให้ให้เห็นคิดว่ามีเรื่องของ pain นะคะก็จะมีอยู่สองตัวคือ factitious กับ malingering นะคะโอเคเอาอันแรกก่อนเลยซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่อันนี้ขอทวนนะคะใช้คำว่าขอทวนเลยเพราะว่า criteria ต่างๆพวกนี้เนี่ยคุณหมอทุกคนรู้อยู่แล้วใครอยู่จิตเวชไม่รู้จัก เอ็ม ดี ดี criteria นี่สอบตกแน่นอนนะคะอย่างที่บอกค่อนข้างพบได้บ่อยนะคะแล้วก็ ต้องแยกให้ดีกับ depressive symptom นะคะ major depressive disorder กับ depressive symptom ต้องแยกให้ดีนะคะ คนไข้ pain ส่วนใหญ่ หกสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมี depressive symptom แต่ depressive symptom อันนั้นจะ turn เป็น major depressive disorder หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง งั้นเราต้องดู criteria นะคะนะอันนี้ก็เป็น criteria ของ เอ็ม ดี ดี ของเราผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะเรารู้อยู่แล้ว แล้วก็ พวกอยู่คนเดียวก็จะมีปัญหามากกว่า age onset ก็ประมาณ สี่สิบ นะคะสาเหตุเรารู้อยู่นะ biogenic amine sleep circadian rhythm อะไรทุกอย่างหมดเลยนะคะเรื่องของ psychological factor life event personality ต่างๆนะคะ dynamic นะแล้วก็เรื่องของ cognitive triad ต่างๆของ depression อันนี้เรารู้อยู่ก็เป็นการทบทวนนะคะนี่ก็ criteria นะก็คิดว่าเยอะอย่างเดียวแต่ว่าไม่มีอะไรมากคือการทบทวนนะคะงั้นเวลาเรา approach อันนี้ซึมเศร้าเหงาเซ็งนะคะนี่ก็คิดตัวเองก็ไม่เป็นไรซึมเศร้าเหงาเซ็งนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับอ่อนเพลียนะคะหงุดหงิดขาดสมาธิไร้ค่าและอยากตายนะคะนี่ก็คือ criteria ของ เอ็ม ดี ดี งั้นเวลาเราหา ถามว่า pain ที่มา present ด้วยอาการของ major depress เนี่ยจะเป็น pain แบบไหนนะคะส่วนมากแล้วเป็น pain ที่ไม่ specific ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะเป็นแบบไม่มีแรงมากกว่านะคะหรือเป็นพวกลักษณะของ chronic คือปวดหัวปวดท้องปวดกล้ามเนื้อต่างๆรักษาไม่หาย ประวัติพวกนี้ก็จะมาคือหมอทุกอย่างตรวจแล้วไม่เจออะไรนะคะก็จะมีเรื่องของเอ่อส่งมาให้จิตเวชนะคะซึ่งเวลาเราซักประวัติจิตเวชเนี่ยต้องซักอาการของ depressive symptom ด้วยกลุ่มพวกนี้จะมีอาการของ depressive symptom นะคะซึ่ง depressive symptom จะไม่ค่อย correlate กับ pain หมอต้องเข้าใจนิดหนึ่งนี่คือ symptom ของมันจะไม่ correlate จะไม่เหมือนพวกกลุ่ม pain จะมีมี depress หรือกลุ่ม psychosomatic หรือ adjustment กลุ่มพวกนี้จะ suffering กับ symptom ของ pain แต่กลุ่ม depress จะเป็น pain ที่มันแทรกอยู่ใน symptom แต่ symptom ของเขาจะเป็น symptom ของ depression มากกว่านะคะทางจิตเรียกจิตเวชเราเรียกว่า mask depression นะคะงั้นกลุ่มนี้หมอต้องคิดถึงต้องดูให้ดีนะคะนะแล้วก็ยา antidepressant จะเป็นตัวช่วยนะคะแล้วก็มีปัญหาอะไรเพิ่มหมอก็รักษาแบบนั้นไปนะคะส่วนต่อมาก็คือกลุ่มของ psychosomatic กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่คุณหมอจะจะพบได้บ่อยๆนะคะ นะตรงไปตรงมา psychosomatic รักษาใจกับรักษากาย นะคะกลุ่มพวกนี้คุณหมอจะเห็นอาจารย์จะพูดถึง Fibromyalgia irritable bowel syndrome นะคะ tension headache กลุ่มพวกนี้จะคือกลุ่มของ psychosomatic นะคะ กลุ่มนี้มันจะต่างยังไงกับ somatization นะคะ ก็คือกลุ่มพวกนี้จะอธิบาย pathophysiology ได้นะคะ บวกกับ psychological factor ที่เป็นปัญหานะคะ งั้นถ้าอย่างเช่น myofascial pain มี trigger point หมอเจอ trigger point ถามว่าหมอจะเอ่อแล้วก็แบบมันจะปวดปวดเต็มไปหมด ปวดทั่วไปหมด แล้วก็มีปัญหาเรื่องของเอ่อไม่ทำงานหรือมีเอ่อ secondary gain หรือ reinforce reinforce ต่างๆพวกนี้เยอะแยะไปหมด หมอจะว่าเป็น psychogenic ไหมไม่ใช่ ถ้ามี trigger point มี pathology มันคือ psychosomatic นะคะ แต่ psychosocial stress เป็นตัวที่ activate หรือทำให้อาการมันเป็นมากขึ้นนะคะ งั้นการรักษาถึงเคสของอาจารย์